วันนี้ออกมาดูนานะครับ ที่พ่อได้ ทำการ กักตง กักตงไว้นะครับ ปลากำลังสิลง ปลาน้อยบักอย่างหลายเลยครับผม ชมบรรยากาศ ลำสะแทด นะครับ ดูปลานะครับ ดูปลา นี่คือนาที่อยู่ติดกับลำสะแทดนะครับ ข้าวไม่เหลือแล้วนะครับ ข้าวไม่มีแล้ว ถูกน้ำท่วม จนหมดนะครับ หลังจากที่ น้ำลงก็จะเป็นการ กักปลานะครับ ปลา มีปลา ที่กำลัง จะลงไปตามน้ำนะครับ พ่อก็ได้มาทำการกัก กักปลานะครับ ใส่ตรงครับ ใส่ตรง